ครับใหญ่มัน
ฮะ
สบายดีบ่ศิราช
เอ้า
อ่ะสวัสดีสวัสดี
งาน
สบายดีเด้อ
งานเข้าแล้ว
อืม
ทางบ่าวศิลาเนาะโอ้
ข่อยมาเบิ่งอยู่เจ้าก็ว่างานเข้าอยู่มายังสำราบอยู่
โห
เลยเลย
คือสิแม่นงานเข้าเลย
สบายดีเด้อลุงใหญ่เนาะบ่ทุกคนเนาะโดย
เจ้า
เออ
เออ
ถือว่างานงานเข้าทางเอื้อใหญ่เพิ่นหรือว่าสาวใหญ่
สบายดีเนาะ โดย
คงจะไปง่ายเนาะ
หรือว่ามื้อนี้มีงานเข้าของลุง
มีหยังมาสิ
ฮะ
ใหญ่เพิ่นมื้อนี้เนาะ
มีหยังล่ะ
เฮ้ยเพิ่นอยู่อยู่บ่
ถึงว่าแล้ว
โอ้ย
มาลุ้นกันพี่น้องเพิ่น
ทางสาวใหญ่อยู่บ่
มี
มายัง
อยู่
งานบ่าวศรีราชเพิ่น
นั่ง
โอ้ยสบายดีสบายดี
โดยสบายดีมีงานให้ทาง
อ่าเดี๋ยวกล้องเฮาคือมืดแท้บัดนี้
สาวใหญ่เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
เพิ่นก็น่าน่าจะอยู่อยู่เนาะ
ว่าเป็นงานหยังเด้เนาะ
แต่ว่างานเขาก็อยู่
โดยงาน
งานเข้า
ไปเบิ่ง
เข้าเพิ่นมื้อนี้
เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วอ่ะ
เออสบายดี
อ่ะ
สบายดี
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 สบายดีสาวใหญ่
สาวใหญ่
อ่
สบายดีสาวใหญ่
เพิ่นเนาะ
า
มันยังคือว่าสาวใหญ่มีงานเข้าจะเว้าหยังกันอยู่นี่บ่ศิราช
มีหยังมันยังอุ้มยังมา
นี่
อันนั้นบ่มันหยังอันนั้นน่ะ
แม่น
งาน
โอ้ยเกี่ยวช่างนะ
ไปตกใจหมดเลย
ได้ยินได้ยินว่าสิมาแปลมื้อนี้ก็ขออนุญาตเด้อเจ็บ
เออ
โอ
คอ
โด
บ่
้
ย
อ๋อ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อื
เมื่อวานมันมีงานดงงานดอง
ม บ่าวศิราชว่างานเข้างานเข้ามาหยังเด้อ่ะส่ง
ก็เลย
งานเข้า
ก็คือมีส่งมาให้เพิ่นแก้เนาะ
งานเข้าก็คือว่าให้เพิ่นมาแก้
เอา
อืม
อื
มาเต้โอ้
เออ
ม
มาแก้ก็คือว่ามาแปลงใหม่
นี่ว่างานเข้า
อืม
โดย
เออ มาแก้
มันเป็นได้ยิบเข้า
แม่น
อัน
บ่อยากยิบเข้าบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นแปลงแล้วแล้วนี่ตามมือค่ะ
ก็ แม่น
ฮะ
นี่ได้เพิ่นแปลงมาแล้วยังสิแก้
เพิ่นแปลงแล้ว
โอ
อีกบ่
มันเป็นไปได้บ่
แม่น
้
มาศิละ
มัน
มันใหญ่พุ่นบ่
อืม
ใหญ่ทั้งข้างมันใหญ่พุ่นนะใส่
มันใหญ่มาแล้วยิบเข้าบัดนี้
อืม มันยังใหญ่อยู่เนาะ
อืม
แม่นหามันน้อยกว่าเก่า
โอ้เพิ่นแปลงมาแล้วเนาะนี่เนาะ
ต้อง ผ่านบ่อันสาวใหญ่แบบนี้เป็นได้ให้เบิ่งดูหา
เบิ่งอยู่เขาเขาเฮ็ดมันแบบนี้ผ่านบ่เจ้า
อืม ป้าเขาก็มันก็บ่งามและอันนี้นะ
บ่งามบ่
เออ มันก็บ่ผ่านแล้วคันนี้มันก็ใส่ได้ก็ต้องใส่ได้ยีนืมันเด้นี่
อ ม
โอ้นี่ใช้ไร่ขาวเนาะ
แล้วก็ เออใส่ได้ขาวแล้วก็ มันเป็นอีหยังอันนี้ยำๆยาก
มา
เออ
นี่บ่ผ่านเลย
พับเลย
ยัดจับยิบบ่เข้าแล้ว
เออ
เนาะ
แต่ตอนนี้บ่เข้าบ่
อันนี้ก็บ่ได้เพราะว่าเรา
แต่คือผ้าบ่เข้านี่บ่
เออ
ทางทางในเราก็ต้องพับละเอียดเด้นี่ค่ะ
อ๋อบ่
เอ
นั่น
แบบ
อ
แหละก็บ่มาแปลงน้ำสาวใหญ่เนาะ
บ่ให้เห็นเนาะ
แม่นฉันว่า
เออ
ถ้าคือสาวใหญ่นี่
ว่าสีก็บ่คิดเห็นสาวใหญ่
ก็เพิ่นคิดชั่วว่าซั่น
เออ แล้วก็เบิ่งกันหนีบหยิบอันนี้ก็ทั้งหนีบทั้งหยังเนาะ
แม่น
เออเพราะว่า
อืม
อ๋อก็คือแต่ก่อนนี่บ่ทีเพิ่นไปแปลงพันธุ์อื่น
มัน
แม่น
แม่นไปแปลงหันอื่นมานี่เด้
อันอื่น
บัดนี้มาให้
มาสิมาให้สาวใหญ่แกะ
มาให้สาวใหญ่แก้
โดยโดย
เออแม่แก้ในงานเขาสาวใหญ่ได้บ่นี้
มามา มามาลำบากอีกสาวใหญ่อีกแล้วซะนี่
แม่นบอกคือบอกเอามาตอนตอนแรกโลดจะได้เห็นให้งามๆเนาะ
เนาะ
<laughs> เจ้า
เออเพราะว่า
เอ้ย
คันแบบนี้สาวใหญ่จะบ่ให้ผ่านเด้
อืม
เออ เพราะว่า มันบ่ละเอียดมันหนีบจังซี่ค่ะกางเกงมันใส่ขี้ลายเนาะ
อืม
ต้องเอาละเอียดเนาะ
แม่นก็ให้มันเข้าไปตามอันนี้ของเขาหูของเขา
โดยโดย อืมแม่นแม่น
เพราะว่าเฮาเท้าตัดก็ต้องให้มันไปงามไปตามส่งเขาเด้
โดย
โด
สิไปหนีบไปปุ้งปิ้งประมาณนี้
แต่ว่าเขาเขายิบผิดพลาดแบบที่ได้นี่สามารถสามารถแก้ได้เหรอ
แม่นแก้ได้เฮาก็มาออกเบิด
ประมาณ ประมาณจักมื้อ
ก็มือใหม่มาเอาได้ แต่ว่าเฮาต้องแกะออกเบิดที่เขาหยิบนี่เด้มันก็
อื
เออ
สิซ่าแน่เนาะเพราะว่า
ม
ต้อง
เฮาสิได้เลาะ
ต้องใช้
ต้อง
ได้ของ
เวลาเนาะ
ใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ
เขาเด้ <coughs> มันบ่คือตัวเฮาตัดได้ตัวเฮา
แต่ว่างานแก้เด้
โดย
งานแก้
ตัดแล้วเฮา
แม่นแม่น
ตัด
แล้วก็มาแก้ตัวห้อยหยิบเขาอีกเด้เขาจะมาหยิบเขา
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่สิบ่ปล่อยไปถ้าว่าเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
บ่สิเจ้าสิเอาขาแบบใดขาเล็บ
ก็
เพิ่นความหมายคือเพิ่นสิเอาเขาอีกเนาะ
บ่ ขาเล็บบ่คือขากระบอก
เอาเข้าอีกจักหน่อยหนึ่งอ่ะประมาณ
เอาขากระบอก
ต้องแทกบ่สาวใหญ่ต้องแทกบ่
แท้และต้องว่าแบบวิธีเขา
มันเป็นแค่ยืดอยู่ได้
เจ้าเจ้า เจ้ามักอัน
ขา
อืม
เท่าไหร่ หัวหน้า
ประมาณผู้ชายก็
ถ้าเอาเข้าอีกประมาณอ่า
สิบห้าสิบหกเดี๋ยวสิบหกสิบเจ็ดเพราะว่าส่วนหลายผู้ชายก็จะมักเล็บนิดหนึ่งเนาะ
แม่นๆโดยโดยแม่นแล้ว
อืมมักเล็บประมาณสิบหกเซน
โอ้อยากเป็นทรงเอบ่คือเอาเล็บแท้
บ่ได้เล่ากับแบบว่าบ่ได้ใหญ่เด้
มันก็บ่ใหญ่เลย
เพิ่นมักเพิ่นมัก
อืม
ธรรมดา
แบบว่าไอ้มันฮัดนะ
หรือว่าเรามักทรงเอ
แต่ว่าทางเทิงก็ใหญ่อยู่เด้
ทรงน้อยๆฮัด
ทรงเออันนั้นทรงเอ
ทางเทิงก็ใหญ่แต่ว่าช่วงอันนี้มันจะเรียบๆหน่อยนึงเนาะอ่า
เอ้ยใหญ่
ลงน้อยเครื่องใหญ่วะ
บ่ง่ายทั้งทั้งทั้งทึงมันบ่เห็นก็เลยสิเฮ็ดเด็บหน่อยหนึงให้บ่
เลย
<laughs> ให้พัดเป่า
แม่เนาะต้องเรียบลงไปหน่อยหนึ่งโอ้
แต่ว่าสีใหญ่นี่บ่
เออที่ว่ามันจะได้หล่อๆเนาะแต่ว่าถ้า
แม่
เด้อ
เป็นแบบยุ่มๆยิ้มๆอันนี้มันก็จะบ่ผ่านเด้
อ
ว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่
ืม
ใส่ก็แบบว่าบ่มีความรู้สึกเท่ซื่อ
บ่ได้บ่บ่ได้ได้เห็นแบบนี้นะ
แบบย่านๆทั่วเที่ยววะ
เขาก็ต้องทำให้ละเอียดเนาะ เออบ่เขาจะ ถ้าเป็นบางคนจะบ่กล้าใส่ได้มันเป็นอะไรล่ะมันเป็นหนีบๆหนึบๆอย่างฮะ
แม่ แบบ แบบผู้สาวเบิ่งหยังก็แบบบ่ฮู้นะบ่ตาย
โอ้
เออ
เออมันฮัดไปนิดนึงนะ
เวลาบางบางทีโค้งเป้าคือการบางคนก็จะโค้งบ่งามอันนี้ก็
อื
แม่
เขาก็จะบ่ให้ผ่านไปได้ถ้าโค้ง
ม
โอ้
เป้ากับโค้งบ่งามเนาะส่วนหลายผู้ชายก็อยากโชว์เป้าในในหนึ่งเนาะ
เลย
แม่
แม่น
แต่ว่าถ้าผู้สาวอะ
ผู้สาวเห็นพ่อยผู้สาวคิดอันหนึ่ง
พอได้ผู้สาวเห็น
ผู้หญิง
เลย
กันเนาะ
ผู้หญิงเขาก็อยากโชว์คือกันเนาะเออเขาก็ต้อง
แม่น <chuckles>
ให้ไปตามรูปเขาแล้วก็ใส่ได้ให้สีไปน้ำเขาคือกันอันนี้เขาสิบ่ใส่เป็นสีแบบนี้เด้นี่
โดยโดย
เขาแปลงงานอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งของเขาหั่นเด้
อืม
อืม
คือความหมายแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็บ่ให้ผ่านเนาะ คนที่มาซอยก็เขาก็มาซอยเขาก็สิเบิ่งน้ำเขาเด้
โอ
โดย
เฮ็ดให้ละเอียดไป้นำกันแบบนี้น่ะมันจะหนีบๆติดๆมันนี่ก็
อันทางเทิงได้บ่ได้เอาออกอีกว่าพอที
บ่
ทางเทิงนี่คือสิโอเลยเนาะ
ประมาณ อืม
เอาบอกเพิ่นว่าอยากได้เป้าใหญ่เป้าใหญ่ก็บอก
เพราะว่า
บอกสาวใหญ่เพิ่นเด้อ
ไม่ได้ก็ได้นะมันจังๆ
โดยโดย
อัน
มัน
เออมันใหญ่โพดบ่
อันเป้าใหญ่นี่เป้าใหญ่นี่สิ
หรือว่า
แอวน่ะ
เอาเฮ็ดบ่ได้เด้อคันสิเฮ็ดให้มุมน้อยลงน่ะได้อยู่ประมาณแบบเอว
หรือว่าทางก้นทางอย่างใหญ่เนาะ หรือว่าทางท้ายทางอย่างมันใหญ่
อ๋อแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ย
โพดนะ
ถ้าใหญ่
อยาก
บ่พอดี
ก็บ่ได้
เอออยากให้เห็นแบบนี้
พอดีแล้วพอดีเบิดเอวทั้งเอว
อ้าวเฮ็ดได้อยู่ความ
เออ เออ
อ๋อแก้แก้ทั้ง
หมายถึงว่า
อืม
แอวเลยบ่
โดยโดย
ได้เยอะได้เยอะ
อ่าบ่บางคนน่ะเอวใหญ่หั้นนะ
โอ
บ่อันนี้มันพอ้ดีไปแล้ว
เออ
อันเอวเอวใหญ่นี่แก้ได้บ่
บางทีบางทีผู้ชายประมาณหล่อๆมันจะมีก้นในหนึ่งเนาะ
แก้ได้
อืมถาม
อ่าก็คือสิมีก้นคือเจ้าใหญ่
สาวใหญ่ สมมุติ
<laughs> คนก็อยากเห็นก้น
เออ
เออ
แน่ๆมันก็จะปิดๆอย่างหน่อยหนึ่งเนาะ
สมมุติว่าแอวใหญ่เด้สาวใหญ่สิแก้ลง
อ่า
แก้ได้บ่เอวใหญ่นี่
แก้ได้บ่
แกเอวใหญ่แก้ได้
แอวใหญ่ โอ้มื้อหน้ามื้อหน้า
โอ้ แต่ว่าถ้าเอวน้อยนี่แก้ขึ้นใหญ่บ่ได้
อ๋อเอวเอวเพิ่นใหญ่บ่
แม่นบางทีสุด
จังว่าแล้วข้อยยังบ่ได้ใส่
โอเคโอเค
เออ แต่ว่าถ้าเป็นส่งแบบตัวเขาตัดตัดเลยเขาจะจงได้แล้ว
โดยโดย
เลย
ออกได้ค่ะว่าเอวมันใหญ่เอวมันน้อยนะเขาสิแก้ออกได้
โอ้
แบบนี้บ่ได้เนาะ
อันนี้ก็คือการทำกับสีเอาเขาได้
มาหากันได้นี่
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนซะสิเอาส่งมาอีก
โดย
ได้ความรู้แล้วมันเนาะ
มีตัวหนึ่ง
มีได้ได้
เลย
โดยได้คำพูดเออถ้าถ้ามันเป็นอันนี้เขาก็สิบ่กล้าใส่แล้วใส่สิไปใส่เนาะว่าแบบ
ความรู้หลายอย่างเนาะ
แม่น
นี้เนาะ
โดย
แม่น
เออเพราะว่าเขา
ย้อนยางอยู่
โดยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเราบ่ได้ละเอียดเนาะแต่ถ้าเป็นผู้ชายที่แบบว่าเขาละเอียดกับเครื่องเขาก็สิเฮ็ดบ่ผ่านเด้เออเขาก็สิเห็นแบบนี้เขาสิบ่เอาแต่ส่วนหลายหันเขาไปเฮ็ดงานอื่นแล้วเขาก็มาให้เขาใหญ่คือเก่าเพราะว่าเขาบ่
แม่น
อืม
กลับไป
สาวใหญ่เฮ็ดละเอียดบ่ตายฮะ
แม่
บ่กล้ากลับไป
โดย แม่น
ละเอียด
บอกกลับไปคือว่าแล้วเนาะกลับไปยังเฮาจักอยู่เนาะ
แม่น ถ้าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ผ่านนี่
เฮาจักอยู่ว่า
เพิ่นบ่ให้
เฮ้ย
บ่ละเอียด
ออกเนาะหรือ
ไปเช็ค
บ่ให้
ว่าให้เฮ็
เชิง
ออกเลยเออละเอียดอย่างอื่นก็
ดละเอียดแม่น
ทำเชิง
ละเอียดคือกันนะแต่บ่ได้ที่เข้ามาสาวใหญ่นะก็ตาม
โดยละเอียดบ่ทุกอย่าง
เบี้ยวเชิงอยู่
บ่ผ่านก็คือบ่ให้ไป
โดย
บ่กล้องเจ้าน่ะ
ต้องละเอียดเด้อ
โดยโดย
อืมก็คือสิประมาณ
บ่ตายก็มักความละเอียดคือกัน
เนาะ
เป็นอะไรเนี่ยมาเนี่ยนั่งเว้ากันเนาะบัดนี้เนาะ
เอ๊บ่
อ่านั่ง
เออ
โดย
เว้า
อันนี้อาจจะเป็นมือใหม่เนาะจ้าเนาะ
โดยอ่า
เอ
เพราะว่าเขาต้องใหม่งเลาะออกมา
้ โดย
ให้ทางสาวใหญ่เพิ่นนั่งตั้งเนาะ
ก่อนเนาะ อือ
โอ้
โดย
ยืน
ท่านยืน
ก็นั่ง
เมื่อย
ได้
ตั้ง
เด้เนาะ
ก็เมื่อยเนาะ
ห่มกันก่อน
อืม
เมื่อย
โดยโดย
ให้นักเรียนนะไปใช้นักเรียนนะ
เออ
อืม
นักเรียนน่ะพักผ่อนไป อั่น
อืม
เพิ่น
จบบ่
แม่นเพิ่นพอได้อยู่ เพิ่นสิมาตอนแบบว่าเพิ่นสิมีงานแล้วเพิ่นจะมาถามเอา
โอ้
โอ
เพราะว่า
้
คือส่วนใหญ่สอนทุกอย่างหั้นเด้
โอ้ก็คือ
สอนทุกอย่าง
ถามแม่สาวใหญ่
สาวใหญ่รับจอนอีก
เลย
อา
อืม
หับสอนหับสอน
แม่นแหละสมมุติว่าอั่น เราบ่ได้หมวดนี้หมวดนี้แหละ มีแต่ว่าเรารับแต่ว่าเรามาถามเอา
อืมโดย โอ้
เออ ประมาณนี้เดะ สมมุติ
ถือว่าจบออกไปแล้วนี่ก็ยังเข้ามาศึกษาได้คือเดียวเนาะ
ได้ได้เพราะว่า
จบออกไปหรือว่ายังบ่มั่นใจเนาะ
ถือว่านักนักเรียนที่ว่าจบ
บ่มั่นใจ คือ คือแปลงงงแปลงงานนี่ก็ก็ถามเบิดเดะ
เฮาบ่ได้ไปบอกฮ้านนี่มาเรียนทางแถวใหญ่เด้อ
อืม
เอ้าเพราะว่า
อ้าวบาง
ครับบ่
นักเรียนผู้นี้สิบ่ได้ออกจากเพิ่นเด้
อืม
ถ้าออกจากเพิ่นแล้วเพิ่นสิ
ถ้าบ่ผ่านน่ะเพิ่นบ่ให้ออก
แม่น
ตามให้
บ่ผ่าน สมมุติว่า อั่น เราสิหยิบแบบว่า มันน้อยมันใหญ่เราก็จะบ่ให้ผ่านเดะ
อ๋อ
โอ
เห็น แต่นี่คือกันถ้าว่ามันน้อยมันใหญ่เราก็จะบ่ให้ผ่าน
้
ทางอันสาวใหญ่นี่ได้เรียนตัดหยิบมานี่ประมาณจักปีแล้ว
<coughs> เว้าง่ายง่ายก็คือแบบว่า สาวใหญ่น่ะอยู่ในโรงงานตัดหยิบเนาะ
โอ
เอ้
ตัดโรงงานตัดหยิบอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทย
อแบบ อยู่ทั้งอยู่ลาวแล้วก็ไปไทยแหน่หน่อยหนึ่งนะ
โอ้โดยโดยโดย
คือเราอยู่นำคนไทย
อืมๆๆโดย
อยู่นำคนไทย
ทาง
อืม
แบบว่า
ว่าถาอยู่ทันไทยคือบ่
อา เราแบบว่าเราอยู่
แม่นๆเป็นครั้งแรกเลยโดย
<chuckles> แม่นเป็นครั้งแรก เพราะว่าส่วนใหญ่น่ะอยู่ในโรงงานตัดหยิบเนาะแล้วก็เป็นผู้ช่วยเพิ่นว่านี้ซะ
อืมโดยโดย อืม
เราก็สิเช็กความละเอียดพร้อมจั่งเราจั่งผ่านงานน่ะนะ
โดยโดย แม่นๆ
แต่สาวใหญ่มาเรียนตอนนี้ก็คือเรามาเรียนสูตรตัดบัดนี้น่ะ
โอ
เมื่อก่อนส่วนใหญ่สิเป็นหมด
้
คือสิใส่หยังใส่กระโปรงกระเป๋าเราเป็นหมด
โอ
อื
ปัญ้หาแต่ว่าเราบ่รู้จักวิธีตัด
ม
เพราะว่าวิธีตัดเราต้องเรียนเดะถ้าเรา
โดยโดย อืม
อืม
บ่เสียเงินเราก็จะ
โดย
ตอนนี้
บ่ได้เรียน
โดย
จบหมดแล้ว
อืม
ก็เลยมาเป็นครูสอน
แล้วเราสิรู้จักว่าความละเอียดของเส้นด้าย
หรือว่าเป็นครูเลยปัจจุบันนี้
เป็นครูสอนเลย
เออ เส้นด้ายแต่ละคนน่ะ แล้วก็จัก
แล้วก็รับสอนอีก
โดยโดย
เวลาเราหยิบเราก็จะรู้จักเดะว่ามัน
อืม
มัน มันพูดมันหนีบอิหยังมันหั้นนะ
ป๊า
เอาแต่ว่า
มันถีบอันนี้อิหยังบ่
ดจักละเอียดเลยนี่เนาะ
แม่น แล้วก็ถ้าเส้นด้ายมันงอกมันหยังเราก็จะรู้จัก
หรือว่า
แต่ถ้าคนบ่ได้เช็กความละเอียดแล้วสิบ่รู้จัก หยิบคดๆเรียวๆคืองูลอยนี่ก็ผ่านไปหั้นนะ
แม่
บางคนหั้นนะ
โดย
แล้วก็
ถ้าคือเกี่ยวกับจักรนี่ก็เป็นเบิดแบบจักรขัดข้องหยังอันนี้
แม่นเราจักกับของเราก็สิแบบว่าหาช่าง ถ้าว่า ถ้าบ่จำเป็นหลายเราก็เฮ็ดเองหั้นนะ
โอ
โอ
เบิ่งไป้นำ
โดยโดย
้
เราก็สิปรับเส้นด้ายไปนำให้มันงาม
ว่าอยู่ทางเรือนข้อยก็มีจักรตัวนี้เนาะ
จักจักมีจักโตนี่น่ะ
จักส่วนใหญ่ก็มีสามตัวสี่ตัว เพราะว่า
โอ้สี่ตัวเนาะ
ป๊า ด
ขออนุญาตเด้อ
โดย โดย
โอ้
มันก็สิรกหน่อยหนึ่งเนาะมันเนาะ <coughs>
เรียนสลายเนาะโดย ถ้าคือสาวใหญ่นี่รับแบบสอนคนประมาณนี้น่ะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็จะสอน
อ๋อโดยโดย
ระดับครูได้เพิ่น
สอนแล้วก็คือความหมายก็คือให้เขารู้จักพร้อม
อืม
บางคนแบบว่าเฮ็ดไปก็
ถ้า
<coughs>
เริ่มต้นแบบคนบ่เป็นจักดีเลยเนี่ยมาเรียนอะไร
แม่น คนเริ่มต้น
ผู้ชายรับคือกันบ่ผู้ชายนี่
ผู้ชายก็ฮักคือกันเฉพาะ
โอ้
อ๋อโดย
หล่อๆอะ
<laughs> คือว่ารับทั้งหญิงทั้งชายเนาะ โอ
ถ้าคือบ่าวบ่าวใต้ก็เพิ่นอยากมาเรียนนี่
้
โอ
รับอยู่บ่
้
หมด
ผู้ชาย
แฮ่งฮับไวๆแหละ
สิทธิ์
<laughs>
พอ พอได้มีแรงเนาะ พอได้เบิ่งผู้บ่าวน้อยอา
แม่
โดย
พอได้สอนนำบ่
อืม พอได้
พอได้
อืม
สอนนำ
สู้หน่อยหนึ่งก็เอาเนาะ
ได้สู้หน่อยหนึ่งก็เอา
โดย
มาเจอ เพิ่นเจอผู้เฒ่าแบบนี้เนาะเพราะ
คักๆๆ
แม่น
ว่าส่วนใหญ่จะสอน
พี่น้องเอ๊ย
สอนไปทุกอย่างเดะ
แม่น
แม่
บางทีก็
แม่น
เว้ากับเขาแบบว่า
ก็คือว่า
อืม
รับสอนเนาะ
สอนแล้วก็ถามหมดทุกอย่างนะบ่ว่าแต่
อัน จบสูตรเลยแม่นบ่
บ่ว่าแต่แปลงแต่งานแต่หยังหยังก็
แม่น
ที่ว่าจบสูตรนี่จักเดือนสาวใหญ่ครับตอน
แบ่งเขาบ่ อันมันก็อยู่ในแบบว่าสามถึงหกเดือนนั่นเด้ส่วนใหญ่ให้เขาเวลาเขาแต่ส่วนหลาย
โอ้
อืม
ก็คนต่างชาติก็เป็นไว
แบบว่าจบสูตรนี่ออกไปตั้งห้างเจ้าของได้เลย
ส่วนหลายเขาก็ไปโดยได้แล้วก็มีแต่ว่ามาแม่ว่าไม่ถามเอาเด้อืม
อ๋อ
เออว่าบ่ฮู้ตัวใดก็มาถามใหม่อีก
อ่ะแล้วคือเจ้าสิสังเกตเบิ่งโลดค่ะสมมุติร้านอื่นที่เขาบ่รู้จักอันนั้นงานเรามันจะแปลกๆก็เส้นลงเส้นได้เขาก็จะบ่
อืม
อื
รู้จักหั้นนะ
ม
โอ
สิแบบว่าเขาเรียนมาบางที
้
แสดงว่าครูนี่บ่ถิ่มศิษย์เด้นี่
ก็ อ่าแต่ว่าก็คือของง่ายๆแหละเราสิจบมานำอัน
แม่น เราคู่มาตรฐานได้เนาะ
เอ่อนำเพิ่นพร้อมอันนี้
เนอะมาตรฐานนำเลย
นำคนไทยมาแบบว่าละเอียดกับงานส่งออกอันเมืองนอกประเทศนอกแล้วนะแบบเนี้ยนะ
โอ
โอ
้
ส่งนอกเลยงานของเพิ่นเด้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนเช็กเด้
้ นี่ นี่ก็ส่งนอกเลยใหญ่สาวใหญ่เด้นี่
อ่าเป็นคนเช็กคนตรวจเด้ส่วน
โดย
นี่ก็ส่ง
หลายค่ะ
เออมาแต่นอกพู้นใดนี่
นอกและส่งมาแต่
ของว่าสิฟ้องอาม่าหรือบ่
ยังว่าสิมาให้เพิ่นแปลงให้อยู่
บ่ผ่าน
แม่นบ่ผ่านก็คือสิกลับมาคืนเด้
ตั้ง แม่นกลับคืนหรือว่ามาแก้ไขคืนเนาะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนสอน เป็นคนสอนพวกเขาพวกอันส่วนใหญ่จะเป็นคนสอน
โดยโดย
แต่เรื่องมาหยิบนี่เราก็มาหยิบงานตัวเองเนาะ
อืมๆโดยโดย
เรื่องหยิบนี่บ่ค่อยเก่งเท่าใดเพราะว่าความหมายก็คือเราหยิบหยิบบ่เก่งบ่ไวเพราะว่าเราส่วนหลายเราจะเป็นคนเช็กงานตรวจงาน
อ๋อ
อ๋อตรวจงาน
กับงานสอน
โดยโดย
ว่าง่ายๆก็คือว่าเราเป็น แต่เราเฮ็ดบ่ไวว่านี้ซะ
อืมๆ
เออแต่ถนัดแบบว่าเราสั่ง
อ๋อบ่บ่คล่องแคล่วในการเฮ็ดเนาะ
เออบ่ฮะ
อื
เราเฮ็ดได้เบิด
ม
โดย
แต่ว่าเราเฮ็ดบ่ไวความหมายก็คือเพิ่นว่าช้าแต่ความ
อาเฮ็ดช้าเนาะ อ๋อ
ถ้าจะละเอียดเนาะ
หมายเรา อืมความหมายก็คือเราจ้างคนอื่นเอาประมาณเนี้ยนะ
โดย
อ๋อโดย
<laughs> แต่ว่าเราละเอียดเรารู้จักเบิด
โดย
โดย
การเข้าการออกอันพวกอันนี้หั้นนะ
ถ้าเรียน
โดย
การใส่
เริ่มต้นนี่เท่าไหร่เริ่มต้น
โอ๊ยก็จะบ่แพงมาเว้ากันก่อน
อืม
อืม แบบว่าโอ้ลม
<laughs> บ่แพงดอก
ได้โดย
กับเพิ่น
<coughs> แม่น
เป็นตาสนใจอยู่ได้เนาะบ่ใต้เนาะ
โดย
แม่น แต่ว่าถ้าจบไปจากสาวใหญ่เนี่ยเส้นด้ายจะละเอียดงาม
อื
อืม
อืมโดยโดย
ม
อืม ถึงแม้ว่าถึงว่าเราสิเรียนบางทีคือส่วนใหญ่เรียนมามันก็หลายอาจารย์เนาะ
อืม
บางคนก็บางทีจบนำอาจารย์ที่บ่ว่าบ่งาม เขาก็อาจจะแบบคิดว่าโอ๊ย
โดยโดย
อืม
บ่งามบ่จัก
มามาต้นฉบับเลย
เออ แต่ว่าเราบ่ได้เป็นคือเขา
อ่า
แต่นักเรียนเนาะในห้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็คือเจ้านี่แหละ ที่หนึ่งหมดบ่บ่มีเด้อเขาว่า
บ่มีบ่มี
แม่น
นั่น
โดย
เว้าถูกเนาะ
มันต้องมีคนหนึ่งที่หนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
อาบ่แม่นว่าสิสิโทษอาจารย์เนาะบางทีอั่น
แม่นอีอีหยังคือกันเนาะ
คือส่วนใหญ่สอนนี่ก็เก่งกว่าส่วนใหญ่ก็มีเด้แต่ละคน
แม่นแม่น
เดี๋ยวนี้นักลูกศิษย์เขารับงานมาก็หลายนะแล้วก็งามกว่าอีก
โดย อื
แม่น
อืม
ม
แต่เขาก็ว่ายอมรับว่าเขาเก่งเด้บ่แม่นว่า
โดยๆ
แม่นแม่นหรือว่าการพัฒนาเนาะโดยแบบ
ได้จากเราขี้ร้าย <laughs> โดย
เออ
คือ
มันพัฒนาไปไปมันบ่จัก
การแม่นเป็นหยังคือกันเนาะ
แม่นคือกันค่ะ
ความถนัด ความคล่องแคล่วหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
ว่า
อ้าวเพิ่นมาเอาสินบ่จ๊ะลูก
เราสอนแป๊บเดียวก็เป็น
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกค้า
เอาแม่
เออลูกอ่า
มาเอาเลยมาเอาเลย
มาเอาลูกหล้า
เออ
อืม
ข้าขึ้นมาเลย
อ่าลูกค้าเพิ่นมาเอาสิทธิ์เนาะ
โดยโดย ลูกค้าเพิ่นมาเอาสิน
ข้าขึ้นมาเอาสิครับทางห้ามเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะมันก็มา
อืม
ไปต่อ
อืม เนาะ
โอ้ยมื้อนี้แนวใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ลูกค้าเข้ามา
อืม
มาลุ่มรถมื้อนี้เนาะ มีว่าคิดฮอดก็บ่จักเห็นเอิ้นลุงใหญ่เนาะ
แม่นแวะเวียนเข้ามาหาเนาะ
แม่น
มีคนถามว่าลุงใหญ่คือบ่เห็นมาหาเจ้าอ่ะสงสัย เอฟซี
เออ
ว่าจะถามแบบว่า
โดยโดย
เออ
คือบ่เห็นลุงใหญ่เข้ามาว่านี่นะ
แม่บ่ค่อยเข้ามาทางนี้
อืม โดยเพราะว่า
ไปแต่ทางอื่นพี่น้องเอ้ย
เลือกไปหลายทางเนาะ
เออไปหลายทาง
โดย
ทางนั้นทางนี้แน่
เบี้ยวเชะอยู่กล่องก็เฮ็ดขึ้นดีกว่า
แหน่ เพราะว่า
อืม
หรือว่ามื้อนี้ก็ทางสาวใหญ่นี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินมาแล้ว
อื
อืม
กินมาแล้วเพราะว่าไป
ม
ลูก
มา
อย่าว่ายังบ่ทันกินข้าวกินน้ำเนาะ
ไปใช้ ลูกไปใช้มันเรียนเอาไปโรงเรียนเนาะช่วงบ่ายเนาะ
ลูกไปโรงเรียนแล้วเด้เออเพิ่นไปโรงเรียนเมื่อกี้โดย
อื ม
บ่ายโมง
บ่ายโมง
อืม
โดย
เราไปโรงเรียนรอบแลง
หรือว่าทางเอื้อยใหญ่นี่ก็หาเงินเก่งเนาะจักขายเครื่องแหน่จักหยิบเสื้อผ้าแหน่เนาะ
โดย
เฮาแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้เฮาก็ต้องคันบ่หา
แม่น
อืม
แบบนี้จักสิขอนำไผเพราะว่าพ่อแม่เฮาก็บ่มีเนาะ
โดยโดย
เราต้องแบบว่ากุ้มตนเองเด้
อืม
อืม
เป็นจั่งใดคือว่าเห็นไปสุโพธพระ
พอได้เนาะ
อ้อหิวนอน
โอ้ว่าสิมาร่วมงานอยู่ในมื้อนั้นน่ะ
แจ้งบ่
เออสุโพธแจ้งแล้ว
อันตอนเช้าเพิ่นไปงานเนาะไปงานดงงานดองก็แจ้ง
โดย
อืม
อยู่แต่ว่า
โดย
ก็ไปก็ขออนุญาตเพิ่นเด้ว่าขะน้อยขอนอนก่อนเด้อประมาณตีหนึ่งตีสองขะน้อยจั่งตื่นไปก็นอนแล้วแหละมันแบบว่ามันเฮากินเบียร์กินหยังน่ะเด้แต่ว่าเฮาตั้งใจไว้แต่มื้อเช้าแล้วว่าได้เฮาก็ต้องไปเด้
อ๋อ
โดย
โดย
ก็
โดย
ไปแล้วก็โอ้โฮพักผ่อนจนสายตาจนฮอดตีสองตีหยังแล้วเราก็ตื่นบัดนี้ก็มาสมาธิต่อ
อืม
นอนในเพิ่นเทศอยู่ก็นอนเลย
แม่นแล้วไป
<laughs>
ขออนุญาตเด้อว่าคันน้อยเมามันหลายงานเด้เนาะ
ได้
ไปแต่นอนรับไปซั่นจ้าเนาะ
อืมเว้าง่ายๆก็คือเราแบบว่า
อื
เราตั้งใจไป
ม
เราตั้งใจ้
เด
โดย
บ่เป็นหยังเพราะว่างานดองงานหมั้นเราก็ต้องไปช่วยเขาเดะซะ
เราเราตั้งใจเออ
ถึงเฮาสิรับมันก็ในใจเฮาก็
โดยแม่น
อาถึงว่าในงานบุญก็อยู่ในใจเราตลอดเด้
อืมใจเราตั้งมาอยู่เนาะ
แต่ว่าเรา
ถึงเรา
โดย
ตั้งใจไปอยู่แล้ว
สิเป็นจั่งใดเราก็ไปหลับไปนอนก็อย่าเราตั้งใจไปเด้
แม่นอีหยังคือกันเนาะ
เออ
อืมอิหยังคือกันเราใจเรามันฮอดอยู่แล้วมื้อใดก็
โอ้ แม่นๆ
เราสิไปนอนอยู่ใดก็เราก็ใจเราก็ยังนึกอยู่แล้วพุทโธพุทโธตลอดเด้เว้า
อืม
อืม
ง่ายๆซะเรายังมีใจบุญอยู่นั่นอยู่แล้ว
โดย
แม่นเราไปนอนอยู่นำ
โดย
แต่ตัวนี้เราสิปะก็บ่ได้เดะซะเป็นงาน
งานหั่น
แม่น
ดงงานดองเราก็ไปทุกงานเด้
อืม
อ่าสิไปกินกันได้ก็ได้ไปคือเก่าก็ถือว่าโอ๊ยก็ถือว่ามีบุญได้เพิ่นน่ะอืมเนาะ
ช่วงนี้ก็มีงานหลายเนาะ
โดยมีงานหลายแน่
งานหลายงานหลายเนาะงานหลายพอสมควร
อืมโดยโดยเฉพาะว่างานดองช่วงนี้นะ
มีทั้ง โดยมีทั้งงานดองงานบุญ
อ่างานบุญ
อืมเราก็ไปร่วมทุกงาน
ว่าคือคือช่วงมันช่วงนี้เนาะช่วงงาน
แม่น
โดย
ดอง
ๆคือว่า
<laughs> คือบ่ไปแหละลุงใหญ่กะ
ว่าอยู่มื้อนั้นว่าสิไปพอดีจักมาแต่ไสค่ำแน่เลยบ่ได้เนาะ
อืม โดย
อ๋อ
เออไปเด้อมื้อหน้าไป
งานสมโภช
ไปเพราะว่าเราก็ไปมันก็ดีเด้สมโภช
แม่น
ชุมโพดชุมโพดพระอยู่ไส
พระน่ะดี
อืม
อืม
มันยาก
โอ้ บ้านโนนยางแม่นบ่
อืมเราต้องแบบว่า
แม่มามาอยู่มื้อน่ะเนาะ
บ้านเราก็
บ่าวศิระ
อ่า
ตั้งแต่มีเทื่อหนึ่งเนาะ
ไปมา อืม
สุดท้ายเพิ่นสิมีอโหสิกรรมให้หมดเด้
มื้อใดมื้อสุดท้ายน่ะ
บ่ว่าพื้นว่าเวลาตอน
เบิดแล้ว
โอ
เที่ยงคืนมันสิ้มีนะเพิ่นเออเพิ่นสิให้เราขออโหสิกรรมเด้
เวลาตอนสิจบ
อืม
และเพิ่นก็แบบว่าสิรับรู้หลายตอนนี้หั้นนะ
อื ม
อืม
เราก็ได้ขอขมากรรมเพิ่นไปแบบว่าเราผิดหยังมาแต่หลายๆอย่างหั้นเด้
โอ้ ขออโหสิกรรมเนาะ
เออ ถ้าผู้ใดที่แบบว่าบุญยังหลายอยู่หั้นนะมันก็สิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ
โอ
ก็คือส่ำใหญ่ก็มัน้ขาดตอนหลายโพดแล้ว
คัก โอ
แล้วเราก็เลยแบบว่ามันก็สิช้าแหน่ผลลัพธ์ของมันหั้นนะ
้
อ๋อ
ถ้าผู้ใดคือคือพวกเจ้านี่นะยังบุญยังหลายอยู่ยังต่อขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราไปต่อนิดๆหน่อยๆมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเดะ
โดย โอ
ก็คือว่าเราเฮ็ดห้ยังมันก็ขึ้นง่ายว่านี้ซะ
คือว่าเพิ่มเนาะ
โดย
เพิ่มขึ้นง่ายคือซุเจ้าเฮ็ดหยังนี่ก็แบบว่าง่ายมาง่ายมาหั้นนะว่านี้นี่ซะ
เพิ่มบุญแม่น
เออ แบบว่าเราบุญเรายังมีอยู่เดะ
โดย
โดย
แล้วก็เราต่อเพิ่นตอนนั้นค่ะ สมโภชพระนี่ดีเด้อ เพราะว่าเพิ่นสูตรร้อยแปดเดะ
แม่นแม่น
ป๊
เบิดคืนสอด
ร้อย
า
แจ้ง
แปดไปขึ้นแจ้ง
อืม ถ้าเราเฮ็ดได้นะขอนั่งให้มันได้โลดมื้อนั้นมื้อเดียวบ่ต้องไปวุ่นวายนำไผ
หมด หมดขึ้นหมดแจ้งเนาะ
อืม บ่ต้องมา เราต้อง
แจ้ง
ปล่อยวางเลยมื้อนั้นเนาะ
มีใจมุ่งมั่น ปล่อยวางอย่างเดียวเลยซุเจ้าอยากได้น่ะ
บ่ปล่อยวางอย่างเดียวเลยมื้อน่ะ
ได้ไวขนาดใด
โอ
โอ้กาสนี่หายาก
สำหรับ
คือว่า
ไงเนาะ
โดย
ว่ารอบแจ้งมากคือว่าเห็นเพิ่นมันยิงฟูกยิงหยังขึ้น
อืม แม่น เพราะว่าเพิ่นอันนั้นเดะ รอบแจ้งมาเราเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภอิหยังน่ะ
อยู่จังก็เพิ่นเว้าว่าเอาอุปคุตบ่ยิงฟูกขึ้นไปเนี่ย
อืม <chuckles>
อื ม
แบบให้โชคให้ลาภเฮาอวยพร
แม่นนั่นแหละ <clears throat> มันก็มีบางบ่อนบ่คือกันเดะ
อืม
บางบ่อนคือ
แม
โดย แ
่น
ว่าก็แม่น
ต่ว่าในการสมโภชพระนี่แบบดีที่สุดหั้นนะ
แม่น
<clears throat> มันดีที่สุด
ที่สุด
แล้วก็น้ำขึ้นมา
ก็คือได้ร่วมงานที่ว่าสมโภชพระซั่นๆเนาะ
โดยโดย
โดย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นสูตรร้อยแปด
คือว่าเราแบบว่าแนวใดบ่ดีก็ได้แก้ไปหลายอย่างอยู่ในนี้หั้นนะ อ๋อ
หรือว่าอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจเนาะถ้าเราทำบุญเนี่ยเนาะ
แม่นอิ่มอกอิ่มใจเนาะ ส่วนหลายแบบสาวใหญ่ก็อยากให้มันได้ทั้งเก้าวัดพู้นเดะบัดเนี้ย
อืม
คือแบบว่าสาวใหญ่หั้น เว้าง่ายง่ายซะเราขาดมาหลายหั้นนะบุญหั้นนะ เราต้องไปต่อ
อืม
เราต้อง เว้าง่ายง่ายคือมันตายแล้วหั้นเดะ
โดยโดย
เราต้องเริ่มปลูกใหม่
โดย
แบบต้นไม้เนาะ
ปลูกใหม่เนาะ
แบบต้นไม้
แบบมันเหี่ยวมันแห้งเขาเลยเนาะ
อือๆเหี่ยวแห้งตาย แต่บางคนนี่ยังเป็นอยู่เดะ บางคนนี่เนาะ
อืม
มันบุ ดวงบุญบ่คือกันเดะ
โดยโดย
ถ้าเราต่อขึ้นไปรดน้ำขึ้นแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วยอด
มันจะมียอดจะมียอดต่อ
รดน้ำยอด
ขึ้นแล้ว
อีกแล้วเนาะถ้าเปรียบเทียบ
ขึ้นปุ๋ยเนาะ
อ่าบางคนยังเป็นต้นอยู่แต่บ่มีดอกเนาะ
ต้นไม้ก็ได้ โดย
บางคนแบบมีดอกแต่บ่มีหมาก
โดยประมาณนั้น
ก็เพิ่มเข้าไปนิดเดียวมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
อ๋
พยายาม
ว่านี้ซะ
อ
เฮาก็
แต่ว่าต้องออกมาจากใจแท้ๆเด้อล่ะ
โดย โดยพยายามเนาะ
โดยโดยๆ
อืม ออกมาจากใจแท้ๆเด้อ
โดย
จั่งเฮ็ดจั่งมันจะออกได้
พยายามรดน้ำ
โดย
บ่แม่นสิเสแสร้งซื่อๆใด เสแสร้งก็แล้วแต่เจ้าดอก
เป็นของบ่รู้
เพราะว่านี่มันออกมาจาก ของ
<chuckles>
แม่น
พวกเจ้าเองเดะ
โดยแม่นๆ
เนาะคือสาวใหญ่เว้านี่ว่า
เพราะว่า
โดยโดย
เราก็เห็นสาวใหญ่ไปร่วมหลายงาน
โอ
อืม
โดยเฉพาะว่างานบุญ
้
อืม
งานกฐินงานสมโภชเนาะ
โดย
ป๊า
ก็เห็นสาวใหญ่ไปร่วมเรื่อยๆนะ
โต
โดยโดยคือว่า
แม่นๆ เราต้องแบบว่าตั้งใจเฮ็ดคักแน่ว่าเนี่ย
เป็นการรายงานอยู่เนาะ
ตั้งใจเฮ็ด ไผสิเว้าก็อย่าเขา
แม่นแม่นแม่น
โดย
แต่ว่าอยู่ที่ใจเรานี่ดีหรือร้าย แม่นบ่แหละ
แค่เราคิดก็
โดย
อืม
ดีแล้วเนาะเราเชื่อไปจั่งนี้
คือเขาเว้านี่ก็ อื้อฮือ อั่น กินเบียร์จนเมาแล้วจั่งไป ก็แล้วแต่เขา
เออ
อืม
โดย
อา มันเป็นบุญเราตั้งใจอยู่แล้วตั้งแต่เช้าๆ
เราตั้งใจอยู่แล้ว
ตั้งแต่มื้อคืน ตั้งแต่มื้อที่เรารู้จักว่า เออนี่
แต่ผู้ลางคนบ่ได้เมาก็ยังบ่ได้ไปเนาะ
ว้าย บางคน
นอนอยู่
บางคนผู้เว้าบ่ได้ไปซ้ำอีก
เออ
<chuckles> แม่น
คนอยู่เรือนแล้วบ่ได้ไปจ้ะ
และบางคนที่ไปน่ะก็ยังใจยังสิไปกินเบียร์อยู่อีกบางทีเนาะ
แม่
โดยแม่นแล้วส่วนใหญ่
อา แต่เรานี่ใจเราอยู่กับบุญกับวัดอยู่แล้ว เต็มที่อยู่แล้ว
แม่
อันนั้นแหละบุญของเราแล้ว บ่ต้องไปบ่ต้องไปถือสา
โดยโดย
โดย
หยังจักอย่าง ตัวนั้นแหละมันสิผลของเราเดะ
แม่ เอาที่สบายใจเรา
อืม
อ๋อ
อันนี้น่ะมันคนเว้าเนาะ กับความจริงน่ะมันต่างกัน มันความจริงมันอยู่ที่ใจเราพี้แหละทุกคนเอ๊ย
เด้อ
ประมาณนี้ซุเจ้าก็คือมีบุญส่ำนี้ส่ำนี้แล้ว เจ้าต่อขึ้นต่อขึ้นนี่ อืม
ออก จะออกหมากออกดอกออกผลเนาะ
แห่งบุญหลายคือเก่าเนาะ
<chuckles>
ฟังไว้ทีมงานเรา
<chuckles>
โดย
อืม
พยายามรดน้ำใส่
โดย
พยายามรด
ปุ๋ย
เนาะ
เข้าไปใส่ปุ๋ยดีๆหั้นเดะ
งามเนาะ
เออ
เออ แต่ว่าต้องออกจากใจแท้ๆเลยเด้อ
อ่าทาง ทางข้อยนึกว่าต้นไม้ คันแม่นว่าต้นไม้ก็สิเหี่ยวแล้วข้อยเดี๋ยวนี้น่ะ
อา ก็ เออ สิเหี่ยวแล้ว
รู้สึกเป็นแนวนั้นเดะ
เออ
<chuckles> เหี่ยวตาย
ครับเจ้าคิดแล้วนั่นก็ดีเพราะว่าเจ้าก็สิได้ รดน้ำใส่ปุ๋ยเด้
อืม แม่น เรามัน
เออมันเฮ็ดให้เราเออ
มันบ่มีคนรด <chuckles>
อา
แต่ว่าเอาทันนะ
บะเออบางเทื่อเรา
อาคันเรา
นี่
มีแต่ว่ามั่นใจเจ้าของว่าเออมีบุญแล้วมันก็สิบ่เฮ็ดบุญเด้
บ่ได้อือ
เออถ้าว่าเรารู้สึกว่าเออตัวเราบ่มีบุญแล้วเราก็พยายามเฮ็ด
อืม
ต้องทำบุญเนาะ
เนาะ
บางคนก็มีได้เว้าว่า
เออแล้วมันก็ดีขึ้นไป
อุ๊ย เราน่ะบ่เคยใส่บาตร บ่เคยหยาดน้ำ แต่ว่ารวยเอา รวยเอา แต่ก็อย่ามัน เพราะว่า
อืม
เรื่องของไผของมันเนาะ
เป็นในชาตินี้
แม่นของไผ
อาแต่ว่า
โดย
ของมัน
ชาติหน้านี่เรายังบ่ทันรู้เนาะ
อ่า
ว่าเราสิเกิดมาเป็นหยัง
โดย
แม่
เออ เป็นโตหนอนหรือเป็นโตคนแต่ว่า
อ่า
โดย
เรา ข ตอนนี้ชาตินี้เราเกิดมาเป็นคนแล้ว
แม่
หรือว่าขอให้ทำความดีเนาะ
อืม ให้ทำความดีเพราะว่าเพิ่
เรื่องอนาคตไผก็บ่
ชาตินี้หรือว่าเกิด
นให้
ทำ
รู้
มาเป็นคนแล้ว
มาแล้วได้
อืม
อืม ได้หน้าตาส่ำนี้แล้วจะสิเอาส่ำใดล่ะ
แม่นๆแม่นหรือว่าเกิด
ถือว่าดีที่สุดแล้วในนี้เนาะ
โดย
อ้อ
มาแหละบ่ให้มันเดือดร้อนผู้ใดก็
โดย
พอเนาะแม่นๆ
นี่เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราเกิดมานี่ก็สมบูรณ์แบบแล้วเนาะ
ถือว่า
เออ
แม่น
โดย
นะครบสามสองนะ
หน้าตาดีครบแล้ว
ๆโดย
มีแต่เราต่อขึ้นไปเรื่อย ๆ ต่อขึ้นไปเรื่อย ๆ แล้วเราก็สิมีดีต่อไปเรื่อย ๆ ในภายภาคหน้าเดะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
โดย
นั่นแหละ ทางสาวใหญ่ยังบอกว่าให้เฮ็ดออกมาจากใจโลด
เนาะ
<coughs> บ่แม่นสิเอามา
เป็นอ่าทางเจ้า
อื
เสแสร้ง
นายเป็นได้เรื่องในวัดนี่นะเฮ็ดแล้วหรือบ่
ม
ในวัดนี่ก็อยากขอนำคือกันหั้นแหละ เพราะว่าบางคนก็เนาะ
โอ้
โดย
เพิ่นก็ค้างแล้วตอนนี้เนาะ
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดหยังก็อยู่ในวัด
บ่มีงบแล้วแม่นบ่ หมด
คือว่าประเทศ
แม่นก็อยาก
งบแล้วเนาะโอ
หยังก็
อยาก อ้ยากให้ลุงใหญ่ช่วยแหน่ แล้วก็อยากให้ เอฟ ซี แต่ละคนเนาะก็ช่วย
โดยโดย
อื
แม่
สาวใหญ่แหน่ เพราะว่าค้างแล้วบ่มีหลังคาเนาะ
ม โอ้ยังขาดหลังคา
อ๋อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่วัดน่ะทาง
เฮ็ดกุฏิ
เพิ่นเฮ็
สาวใหญ่
คือกุฏิ
ดกุฏิให้อั่น
โอ้
ให้ครูบาเพิ่นมาอยู่สร้างอยู่สาหั้นนะสาวใหญ่
ครูบาให้ครูบาอยู่
อืมหรือว่าเฮ็ดกุฏิให้
ก็
ให้ครูบา
ครูบาเพิ่น
ครูบาใหม่เนาะ
แม่น เพราะว่าบ่มีกุฏิให้เพิ่นอยู่แต่ตอนนี้ก็
อืม อืมๆโดยๆ
เพิ่นหยุดเนาะ สาวใหญ่ก็แผ่นำผู้ใจบุญเนาะ ผู้ใจบุญก็ตอบว่า
โดย
ทีแรกเพิ่นก็ว่าอยู่เดะ ผู้ใจบุญน่ะทักเข้ามาว่า
โดยโดย
สิช่วยอยู่ สิช่วยอยู่ แล้วก็แต่ว่า เพิ่นว่าก็จักเป็นแนวใดเงียบ เพิ่นว่ายังวุ่น ๆ อยู่
อื
อ๋อ
แต่ว่าก็สาวใหญ่ก็พยายามแผ่อยู่นะ
ม
อยากช่วย อยากให้เพิ่นแล้ว
เจ้าเจ้า
อั่นคลิปเมื่อก่อนสาวใหญ่เว้าเมื่อก่อนก็มี อั่น เอฟ ซี ทักเข้ามาอยู่ คือว่าอยากได้บัญชีบัตร
คือว่าถ้าอยากอืมกุศล
บ่
มีบ่
โมทนาช่วยกันเนาะหรือว่า
มีบ่บัญชีบัตรนำสาวใหญ่
บัญชี
ทำบุญ
เลขบัญชี
เลขบัญชีอิหยังน่ะ
เลขบัญชีบ่
เลขบัญชีทางสาวใหญ่
คือเก่าบ่ได้เนาะ โอนมาแต่ไทยเนาะ
อืม
ก็มีแต่เลขบัญชีสาวใหญ่ไปเอาแต่ละเทื่อหั้นแหละ
ต้องต้อง
ก็มีแต่ทางบ้านเพิ่นหั้นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าพวกใจบุญก็โอนมาตัวนั้นเดะ
อืม
คือว่าเพิ่นว่าอยาก
ก็คือ
อยากแบบว่ารู้ อยากโอนโดยตรงหั้นนะเพิ่นเว้าน่ะ
อืมแม่น โอนโดยตรงก็คือเอา อันเลขบัญชีนำสาวใหญ่ สาวใหญ่เป็นคนไป
โอ
ที่ส่วนให้
เอา
โดย
ญ่ได้
อาได้
อืม
โอ
แบบนี้หั้นเดะ
ถ้าว่า
้ แต่เราสิเอาเลขบัญชีสาวใหญ่ไว้ซั้นเนาะ หรือว่า
โดยมี
แม่นถ้าว่า
เพิ่นอยากได้
แต่เอาเลขบัญชีสาว
มีทางเอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเพิ่
หรือว่าทักมาทาง
อืม
นอยาก
อยากมาช่วย
อืม
เอออยากมา
สมทบ
อืมโดย
ช่วยทางสาวใหญ่เนาะ
โดยก็อยากให้
โดยตรง
สร้างวัดบ้าน
ช่วยแหล้วเพราะว่า จักสิเว้าจั่งใดเนาะ
ที่เนาะ
ฮอดหลังคาแล้วตอนนี้หั้นก็คาไว้อยู่ตอนนี้หั้น
บ้านสาวใหญ่เพิ่น
แม่นก็ให้
เพราะว่าเพิ่น อั่น
หรือว่ากุฏิพอได้ให้ทางนั้น
โดย ก็ต้อง ติดต่อมาทางสาวใหญ่โดยตรงเลย
ยาคูเพิ่นอยู่เนาะ โดย
อันนี้น่ะครูบาใหม่
เนาะ
โอ
ครูบาใหม่แหละถ้าว่าบ่ได้
้
อันนี้แหละเพิ่นบ่อยากอยู่นำ เพิ่นว่าบ่มีบ่อนพักให้อยู่เดะ
โดย
แม่นๆ
และทาง อั่น หมู่บ้านนี่แหละให้ช่วยกัน ให้ช่วยกันหั้นนะ ระดมกันหั้นนะ
บัดบัดกุฏิหลังเก่าเลยจ้ะ
กุฏิหลังเก่าแล้วมันอยากคุ ๆ แล้วเพิ่นน่ะบ่อยากอยู่มันอยากล่ม
โอ้โดยโดย
ๆ มาหั้นเดะ มันเก่ามันเป็นไม้ทางเทิงหั้นเดะเพิ่นย้าน
ย้านแหละเนาะเหมือนย้านมัน คู่ใส่หัวเด้อ
โดย
โดย
แล้วบัดนี้แหละก็ทางอันพ่อบ้านนายบ้านเพิ่นเนาะ แล้วก็ทางอันสหพันธ์แม่หญิงเพิ่นหั้นนะ
อืม
เลย
โดย
เพิ่นก็เห็นสาวใหญ่แหล้วช่วยหลายหั้นนะ ว่าเพิ่นว่าแล่นนำอยู่หั้นนะ เพราะว่าสาวใหญ่ก็เว้าง่ายๆก็บ่ได้มีหลายแต่ว่ามักช่วยว่าแนวนี้ซะ
อืม
เลย
บางคนเพิ่นมีหลายแต่ว่าบ่ได้ช่วย
อืม
ก็คือเว้าง่ายๆก็คือหาผู้มักบุญว่าแนวนี้ซะ
โดยโดย
เลยเลย
เนาะ
โดย
อืม เว้าง่ายๆซะว่าเจ้าผู้มักน่ะก็ช่วยกันแหน่นะ อยากให้มันแล้วหลังคาเนาะลุงใหญ่ก็อยาก
เลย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 
เออถ้าว่าสาวใหญ่ก็แผ่ไปผู้ใด เอฟ ซี ที่ทักเข้ามาหั้นเดะก็
ซอยเผย
โดย
ช่วยเหลือ
แพร่กัน
แผ่กัน
โดยโดย
เนาะ
แหน่เออ
เผยแพร่ไปซอย
หรือว่า ผู้ผู้เล็กผู้น้อยก็บ่ว่ากันเนาะ
เล็กๆน้อยๆ
โดยบ่ว่ากัน
มีแต่คือว่าทำบุญเนาะว่าซั่นซะ
โดยอยากให้แบบว่า
ที่ผู้สาวก็บ่ว่า
แม่นๆ
ยัง
อืม
อ่ะ
อ่ะจังใดจังใดกะเนาะ
ถือว่าหล่นบ่สมควรนี่เนาะ
โดย
แม่น
โดย
ทางเฮาก็สิให้ทาง
รบกวนเพิ่นแหละ
อ่าสาวใหญ่เพิ่นพักผ่อนหรือว่า
โดย
เออ
อันนั้นก็เนาะเดี๋ยวเพิ่นเมื่อยแฮงแหน่เบิ่ง
เอ
<laughs>
เจ็บ
อ
ทางเพิ่นก็บ่สำบายแน่
คอ
เออ
ขนาดเจ็บคอเด้อเว้า
อืม
โอ้ หลุด <laughs>
ถือว่าฝากงานกัน
เว้าง่ายๆเว้าง่ายๆก็ป่วยก็ยังแบบว่าไป
เออ
สุดยอดเนาะ
เว้าง่ายๆก็คือกันแหละเรื่องบุญก็เนาะ
เว้าม่วนเด้สาวใหญ่นะ
แม่น
เรื่องบุญเรื่องหยังก็
เว้าม่วน
เว้าม่วนบ่บ่
<chuckles> บ่สบายก็
อืม
สีพอง
ยังไป
เว้าม่วน เว้าแล้วหลุด
อืมเนาะเพิ่นเว้านี่มีแบบเป็นตายนั่นเนาะ
อืม เว้ามีสาระ
สาระ
เออ เพิ่นเว้ามีสาระ
แม่น
แล้วก็ขอขอบมุกขอบใจ
<chuckles>
โดย
เนาะ
โดยเออ
ขอบคุณงานเอาสัมภาษณ์
มานี่ก็มีได้ความรู้นำ
ครับ เออ
แม่น
โดย
อ่า
ฟังแบบอิ่มอกอิ่มใจนำแบบทาง
โดย
แม่
โดย
ทางส่วนใหญ่เว้า
แม่น
อา
นะ
คือ
ๆๆ
โดย
เพิ่นเว้า
อ่า
เนาะอยากช่วยเหลือก็ติดต่อเข้ามาทางช่องเราก็ได้หรือว่าเข้า
แม่นๆ
แม่นๆ
โดยโดย
มาทาง
ทางช่องเพิ่นก็ได้
หรือว่าทาง
โดย
แบบทำบุญนำกัน
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเหลือเนาะ
โลดส่วนใหญ่บ่ได้ว่าหยังโดย
ทาง
โดย
ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาพวกเราเนาะ
สาวใหญ่โดยตรง
โดย เพราะว่าเอาเลขบัญชีให้
โดย
เออก็
โดย
ทางพวกเรา
โดย
บ่ได้ทัก
ก็สิได้สื่อสารทาง
สาวใหญ่เพิ่น
หรือว่า ทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
อ่ะจังใดจังใดก็
โอ้ยอันนี้ก็
เนาะ
ขอขอบมุกขอบใจเนาะอ่ะ
โดย
โอ้ย
กล่าวคำว่า
ทางเอื้อยใหญ่
ขอบใจหลายๆเจ้า
สบายด
สบายดี
สบายดีขอบใจ
สบายดี
ี
หลายๆแหละสาธุ
เด้อสาวใหญ่เด้อ
สาธุสาธุ
โดย
<chuckles>
โดย